สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพุธเนาะครับเนาะเช้าวันพุธที่สิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกหกนะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็มาพบพ้อกับพี่กับน้องคือเก่าแล้วครับผมมีฮานอยมาฝากมาต้อนคือเก่าแล้วครับผมฮานอยเด็ดๆปังๆเด้งๆคือเก่าแล้วครับผมมาฝากพี่น้องเนาะครับเนาะ เมื่อวานฮานอยก็แตกอยู่ครับแต่ว่าแตกไปน้อยเดียวครับผมตาวิ่งรูดก็เข้าอยู่แน่อยู่แต่ว่าผลงานก็บ่พอใจปานใดเพราะว่ามันมันได้น้อยน้อยโพดมันแตกน้อยน้อยโพดเนาะครับเนาะครับผมมื้อนี้ก็นำมาฝากกันคือเก่าครับผม เอาเด็ดๆมาฝากกันมื้อนี้ครับผมมื้อนี้ก็เด็ดเด็ดๆเลยมื้อนี้ฝนตกฝนตกแต่เช้าเมื่อคืนตกเมื่อคืนครับฝนมื้อนี้ฝนลงฤดูเนาะครับเนาะ อากาศก็หนาวเปลี่ยนแปลง รักษาสุขภาพแหน่เด้อครับเด้อจั่งใดก็อากาศมันเปลี่ยนใส่เสื้อกันหนาวห่มผ้าหนาๆนะครับเนาะครับผมหนุ่มโชคมื้อนี้ก็สิมีนอยมาฝากนอยมัดรวมนอยแยกนอยปกติคือเก่านอยเฉพาะกิจคือเก่าเนาะครับเนาะครับผมไปเบิ่งนำกันเด้อครับว่ามีตัวใดแหน่ครับนอยมัดรวมเนาะครับเนาะ ครับผมมื้อนี้ก็วงให้เรียบร้อยแล้วครับวงให้เรียบร้อยแล้วมื้อนี้วงให้เด็ดๆเลย ครับผม ตัวจับคู่ก็มี เอาวิ่งรูดก่อนเนาะวิ่งรูดมีสี่ หนึ่ง สองนะครับเนาะ มัดรวมสี่ หนึ่ง สอง วงกลมที่สี่กับหนึ่งนะครับเนาะเด่นให้ วงกลมตัวใดออกตัวนั้นเลขหนุ่มโชคเนาะครับเนาะวิ่งรูดวงให้ตัวใดออกตัวนั้นบอกตัวใดก็ออกตัวนั้นครับผม ครับผมจับคู่มื้อนี้ก็มีหนึ่งห้า ห้าสอง สองหก หกสาม สามเจ็ด เจ็ดสี่ สี่แปด แปดหนึ่ง หนึ่งสาม เจ็ดห้า สี่สองแล้วก็แปดหกแล้วครับเนาะมื้อนี้ออกมาสิบสองคู่บ่หลายเน้นๆเนื้อๆคัดลงเหลือน้อยลงกว่าเก่าครับผมมื้อนี้ คัดลงให้มันเหลือจากสิบหกมันเหลือสิบสองเนาะครับเนาะจับคู่มาร่วมมีตัวใดแน่ก็ไปเบิ่งเอาครับมีหนึ่งห้าวงกลมให้ หนึ่งห้า ห้าสอง สองหก เจ็ดสี่ สี่แปด แปดหนึ่ง หนึ่งสามแล้วก็สี่สองนะครับเนาะ สามตัวก็สี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งสาม ฟันขาดไปเลยนะครับเนาะ ครับผมแคปหน้าจอเลยครับ โอเคครับผม ไปเบิ่งน้อยแยกครับรวมน้อยแยกเนาะไปเบิ่งน้อยแยกปะนี้เบิ่งน้อยแยก น้อยแยกก็มีน้อยเฉพาะกิจ เฉพาะกิจก็วิ่งรูดเก้าศูนย์หนึ่งครับผมเก้าศูนย์หนึ่ง เน้นให้ที่เก้ากับศูนย์นะครับเด้อเก้ากับศูนย์วงกลมให้กลมๆแล้วล่ะ เก้ากับศูนย์แล้วก็จับคู่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง แล้วก็สามตัวก็เก้าศูนย์หนึ่งควันขาดไปเลยครับผม โอเคแคปหน้าจอเลยครับ ครับผมต่อไปไปเบิ่งน้อย น้อยใดก่อน น้อยปกติเนาะมื้อนี้น้อยปกติเฮ็ดมาพิเศษเด้อครับเด้อพิเศษพิเศษคักๆมื้อนี้พิเศษกว่าหมู่เลยน้อยปกติแบบแยก คัดมาให้เน้นๆเลยครับเด้อน้อยปกติก็มีวิ่งหลุดแปดเก้าศูนย์นะครับเนาะแปดเก้าศูนย์วงกลมที่แปดกับเก้า เน้นที่เก้าเด้อสองขีดใต้ล่างอ่ะเน้นที่เก้าขีดให้แล้วผู้ใดว่าบ่ขีดขีดให้แล้วมื้อนี้ ขีดให้กับกับว่าเบิ่งบ่เป็นบ่นั่นบ่นี่ก็เลยขีดจักสิขีดบ่ขีดผมก็เลยเอาใจยากครับผม เอาก็เลยขีดให้แล้วล่ะ วงกลมที่แปดและเก้าเด้อวิ่งรูดปกติ จับคู่จับคู่จะมีเยอะกว่าเพื่อนเพราะว่าทำทำออกมาพิเศษกว่าเพื่อนในวันนี้จับคู่มีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ เก้าเก้า วงกลมที่แปดศูนย์ แปดเก้า เก้าศูนย์นะครับ หน่วยปกติสามตัวก็แปดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ศูนย์แล้วก็แปดศูนย์ศูนย์นะครับเนาะเอาแคปหน้าจอเลยครับ แคปหน้าจอเลย โอเคต่อไปมาดูหน่อยพิเศษ หน่วยพิเศษก็มี วิ่งรูดที่สี่ ห้า หกนะครับ สี่ ห้า หก วงกลมที่ห้ากับหกนะครับผม วงกลมที่ห้ากับหกเน้นๆเลยห้า กับหกนะครับจับคู่ก็มีสี่ ห้า ห้า หกแล้วก็สี่ หก วงวงกลมให้ห้าหก จับคู่สองตัววงกลมให้ห้าหกนะครับสามตัวฟันขาดสี่ห้าหกไปเลยนะครับผม โอเคแคปหน้าจอเลยครับนอยพิเศษ ครับผมต่อไปไปดูนอย วี ไอ พี เนาะครับเนาะ นอย วี ไอ พี วิ่งรูดก็มี หนึ่ง สอง สามครับผม หนึ่ง สอง สามเด่นไปที่ สองกับสามนะครับเนาะ เด่นสามเด้อเด่นสาม ร่องสองแต่ว่ากับวงกลมให้ทั้งสองตัวก็ว่าเด่นเด่นให้สาม จับคู่ก็มีหนึ่ง สอง หนึ่ง สามแล้วก็สอง สามเนาะ วงกลมให้สอง สาม สามตัวกับหนึ่ง สอง สามฟันขาดไปเลยเนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอเลยครับใครไม่ทันมาใหม่แคปหน้าจอเลย โอเคแคปหน้าจอแล้ว ภาพรวมโอเคภาพรวมนะครับเนาะภาพรวม เอาภาพรวมให้มันกระดาษแผ่นเดียวกันกระดาษกับบ่มีปากกากับบ่ออกแล้ว เอียงกับเมดเอียงกับเมดเนาะ ครับผม แคปหน้าจอเลยครับภาพรวมเด้อ ภาพรวมครับผม ฮานอยของ น้อยเฉพาะกิจแคปหน้าจอ น้อยปกติให้เยอะกว่าเพื่อนวันนี้ วันนี้ทำพิเศษเลยน้อยปกติพิเศษปกติเด้อ แคปหน้าจอเลย โอเคครับผมใครอยากได้หน่อยใครอยากต้องเข้ากลุ่มนะครับต้องเข้ากลุ่มใครอยากได้หน่อยแบบปังๆทุกวันได้รับข่าวสารก่อนเพื่อนต้องเข้ากลุ่มนะครับ บางวันผมก็จะวงให้บางวันผมก็จะไม่วงให้นะ ไม่วงให้เสมอไปเพราะว่าผมก็อยากให้ เอฟ ซี มาเข้ากลุ่มเพื่อเป็นการแบบว่าไม่พลาดในการติดต่อเนาะบางครั้งผมก็ไม่ได้ไลฟ์บางครั้งผมก็ไม่ได้ส่งใน ในช่องเกนางผมก็ไม่ มันก็ต้องโยนลงกลุ่มไปเลย โยนลงกลุ่มไลน์ไปเลยเนาะเข้ากลุ่มไปเลยผมว่าใครไม่อยากพลาดก็มาเข้ากลุ่มเลยครับ เข้ากลุ่มก็สองร้อยบาทเองนะครับผมไม่แพงคุ้มค่ามากเลยครับผม สองร้อยบาทก็ค่าค่ากระดาษค่าปากกาค่าดินสอนี่แหละไม่เอาไปไหนหรอกครับ ผมก็มาทำเพื่อ เอฟ ซี ทุกคนนั่นแหละครับผม โอเคครับผม ยังไงก็ขอฝากช่องด้วยนะครับช่องหนุ่มโชคพารวยนะครับเปิดใหม่ยังไม่เก่งยังไม่ไลฟ์ไม่เป็นนะครับผม ยังไม่ใช่มืออาชีพเหมือนคนอื่นเนาะ เพิ่งเข้ามาเปิดได้ สี่ห้า วันเองช่อง เข้ามากดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการ แจ้งเตือนรับข่าวสารใหม่ๆและรับหวยเด็ดๆดังๆเด้งๆก่อนใครนะครับผม ทุกคนก็เข้าไปดูในไลน์กลุ่มนะครับผมจะก็จะ อยากให้ทุกคนเข้าไปในไลน์กลุ่มเพราะจะเอาไปลงในไลน์กลุ่มเลยจะได้ไม่พลาดในการ รับชมนะครับผม ครับผม โอเคคลิปนี้ก็ขอฝาก ฝากนะครับแล้วฝากฝากฝากช่องด้วยฝาก ทาง YouTube ด้วยนะครับผมช่องอีกช่องทางหนึ่งก็อยู่ในเพจของหนุ่มโชคพารวยนะครับหวยปลดหนี้หนุ่มโชคพารวยหวยปลดหนี้ในทาง Facebook นะครับเข้าไปติดตามได้เลยผมก็ ลงให้ทุกวันเหมือนกัน เพจ Facebook นะครับ ทางเพจ Facebook ชื่อชื่อห้อง ชื่อเพจนะครับหนุ่มโชคพารวยหวยปลดหนี้นะครับทาง Facebook นะครับผม เข้าไปกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ยังไม่มีใครเข้าไปกดดูเลยนะครับผมผมเพิ่งเปิดนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ